ร้อน
มานี่ทำให้
แป๊บนึงแม่แม่ถือไว้ก่อน แม่ตักให้
แม่จะได้กินเทียนอ่ะไปลงไปสิ
โรยยังโรยแล้ว
ลูกคนโปรด
โน พี่ลงไปหาโนอ่ะ ลงไปแล้ว
อ้าว อ้าวพ่องงเลยทีนี้ พ่องงเลย
Happy birthday
ไม่ต้องดังไม่ต้องดังไม่ต้องดัง Day to you เอา Happy birthday Happy ใกล้ตา Day Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you อ่ะน้องพี่ร้องดังๆเอา Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อธิษฐานยังไม่ได้อธิษฐาน
Happy birthday to you เฮ้ย
หายตาอธิษฐานตาอธิษฐานก่อน
แล้วก็แล้วก็ที่
เสียงเพลงมันสุดไว้เท่านี้
อย่า อย่าเอามีดให้แม่ไปเนี่ยเนจับสิ
จับแล้วหลายรอบแล้ว
เอาไปให้แม่สิเอาไปให้แม่เลย
น่าจะดูเพลงก่อน
หนุ่ยก็ไม่บอกมันจะได้ทาคิ้วทาปาก
นี่ตาหล่อเปล่า
รอตรงนั้น
วินยังไม่เกิดเลยภาพเนี้ย
กูรู้ครับ
ดูยายสวยไหม
สวยภาพเนี้ยเป็น
ที่สุด
ใช่
อย่าเอามีดไปให้แม่ ไปให้แม่เขาตัดไปให้แม่เขาตัดไปไปให้แม่
แม่แบบนี้
เร็วเนดู
ดูเพลงนี้ก่อน
แป๊บเดียว
มีไฮไลท์ข้างหลังด้วยรอดูเซอร์ไพรส์น้องวินเลย
โอ้ นี่ใครเนี่ย
นุ่นใครนุ่น
โหใครหล่อกว่ากันเนี่ยวิน
โอ้
โอ้ย แปะไปแล้ว
โอ้โหจะอยู่เมืองนอกอ่ะ
อ่ะคุณบอกว่าสิงคโปร์ไง
ไปปารีสปารีสโคราช
ไม่ใช่เขาใหญ่ วินระวังลงเค้กลูก